ทุกคนตั้งนะโมพร้อมๆกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้ว อีเมหิสักกาเล ตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอี เมหิสักกาเล ตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อีเมหิสักกาเล ตังสังฆังอภิปูชยามิ
มาทิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
ภุมมาจยันโตเทวาชลทลาวิสเมยะขะสัมปันนาคา เอกตันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาตโวเมตุนันตุ ธัมมัสสวนาคา
ทิโต ทาภเวรมเต กันโตเนพุโตจตุวังภวสาเพติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
มะม่วงพ้นแล้ว มะม่วงพ้นแล้ว โมปินิมิตัสสังอุตันตังเขเมพลังมุทิตาโคลตเสนามาดังภานาติธัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
เวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา ติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ ติวันตนาเจ เรสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ปาลังสุยติตัมโมจายังติตาเทวังตวังวิจโยโห หิชยันสุจยมังคะเล อปลาติตาปัลลังเก ติเต ปตวิโก คะเล โต ภโมตติสุนาคันตังสุมังคล สุปปะเยทังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง ปทากินังมโนกัมมังปณิ เตปทากินัง ปทังขินานิกตวานะละมัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุติจยชวาจะทวาจาจะ โยจะชีวเศรษฐีภวัน กัมมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาจาพพุทธานุภาเวนะสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตา ธัมมานุภาเว นะสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
เดี๋ยวมันทางนู้น
พทา สัพพทา นุ
จ้าจ้าจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนแล้วครับเอาเลยครับมีอะไรตัวเลยอ่าลายเนี้ย อยากได้ลายไหม ชอบไหมลายนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนะ นี่ลายนี่แหละนี่ลายใหญ่ เอาลายเล็กก็มาเปลี่ยนมาก็
รวมกันรับประทานอาหารนะครับเนี่ยขนมจีนขนมไรได้หมดนะครับ รับประทานอาหาร อ่า แปดพันหนึ่งร้อย สี่สิบบาท รองจะลั่น ช่วยมาอีกห้าร้อย รองจะลั่นเติมเติมมาอีก